สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้กิจกรรมของเรานะครับ วันนี้เราได้เดินทางมานะครับ รับประทานเนื้อย่างชาบูนะครับ แล้วก็หมูย่างเกาหลี หมูกระทะนะครับ เป็นร้านของน้องสาวน้องชายนะครับ ซึ่งเปิดอยู่ที่ถนนสาย 115 นะครับ ติดกับวัดดงกระทิงนะครับทำเลดีนะครับ บรรยากาศที่ร้านก็ดีนะครับ แล้วก็จะขอเชิญนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านทั้งหลายนะครับ รับชมบรรยากาศของร้านนะครับ บรรยากาศของร้านก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของร้านนะครับ ร้านทำเลดีนะครับ ติดกับถนนสาย 115 นะครับทำเลดีนะครับ เราพาคุณปู่กับคุณย่านะครับมา เมื่อกี้ก็มีสายเข้ามานะครับ ก็เลยขาดตอนไปนะครับ เรามาชมกันต่อนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของทางร้านของเรานะครับ ไม่ใช่ทางร้านของเรา บรรยากาศของร้านหมูย่างเกาหลีนะครับนี่ฮะชื่อหมูย่างเกาหลีร้านช่างนะครับ มีแห่งเดียวนะครับ ที่ถนนสาย 115 พิจิตรกำแพงเพชรนะครับ ชื่อร้านว่าหมูย่างเกาหลี ชาบูนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรอุดรครับ สูตรอุดรนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาไปนะฮะให้ดูบรรยากาศของร้านก่อนนะครับนี่ครับ บรรยากาศของร้านติดถนนสาย4เลนนะครับ 115นะครับพาคุณปู่คุณย่าและพาพนักงานร่มไม้ชายคลองมารับประทานชาบูนะครับ แล้วก็หมูย่างเกาหลีที่ร้านแห่งนี้นะครับ เราจะมาพบกับเจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องหนึ่งเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านนี่ครับ บรรยากาศที่ร้านน้องหนึ่งนี่ก็เป็นผู้จัดการและเป็นเจ้าของด้วยนะครับ หน้าตาสดสวยนะครับ สดใสนะครับ อายุยังน้อยนี่นะครับ เจ้าของร้านใจดีนะครับ กันเองนะครับ
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำใช่ใช่
ของ ร่มไม้ชายคลองค่ะ
ลูกค้าประจำนี่ครับ บรรยากาศร้านสวยงามมากครับ บรรยากาศที่ร้านก็ขอเชิญนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะรับประทานเนื้อย่างเกาหลีหรือจะเป็นหมูกระทะชาบูนี่ก็ขอเชิญนะครับ
อุดรนะคะ
ขอเชิญมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ หมูย่างเกาหลีนะครับ แล้วก็มีทั้งช่างเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นร้านซ่อมนะครับ ซ่อมอุปกรณ์เกี่ยวกับรถนะครับ ทุกชนิดนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์เครื่องตัดหญ้า เครื่องปั๊มอะไรต่างๆนานานะครับ ก็รับซ่อมมีอะไหล่ขายนะครับ บริการดีประทับใจนะครับ ช่างเอนะครับ นี่ครับ นี่คือวัตถุดิบที่เราจะเอาไปย่างนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ นี่ หลายอย่างเลยนะครับนะฮะ
20 อย่างค่ะ
มี20อย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างพอแนะนำได้ไหม
ได้ค่ะ
เราจะให้เจ้าของร้านแนะนำ
ก็จะเป็นตักเป็นบุฟเฟ่ต์ตักชั่งกิโลนะคะ รวมได้ทุกอย่างค่ะ
ครับ
ก็จะมี หมูหมักพริกไทยดำ อันนี้จะเป็น signature ของร้านค่ะ จะเป็นสันคอหมูนมสดนะคะขายดีมากเลยตัวนี้หมัก
ครับ สันคอนี่คือสันคอครับผม
ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
ครับอันนี้คือ
สามชั้นพริกไทยดำค่ะ
สามชั้นพริกไทยดำ
สามชั้นหมักงา
สามชั้นมังงา
ก็หมูหมักน้ำผึ้งค่ะ
หมูหมักน้ำผึ้งนะครับ
ตับก็หมดแล้ว
ตับหมดแล้วตับหมดแล้วโอเคขายดีขายดี
<laughs> ตับก็ขายดีแล้วก็จะเป็นหมูหมักนุ่มหมูหมักนุ่มงา
หมูหมักนุ่ม ครับ
แล้วก็จะเป็นเบคอนนะคะเบคอนยาวค่ะ
เบคอนเบคอนเบคอนยาวนะครับนี่
เด้งๆก็จะเป็นสามชั้นสไลด์ไม่หนังค่ะแล้วก็
สามชั้นสไลด์ไม่หนังนะครับนี่
ค่ะต่อมาก็จะเป็นทะเล
ก็จะเป็นอาหารแนวทะเลนะครับ
ค่ะทะเลก็จะมีพวกหมึกค่ะ
จะมีหมึก
หมึกบ้างหมึกเบบี
บ้างหมึกเบ้บี้
วันนี้ก็จะเป็นหมึกดอกไม
หมึกดอก้ไม้นะครับ
ค่ะหมึกกรอบ
หมึกกรอบนะครับหมึกกรอบแล้วก็
ค่ะ แล้วก็เป็นแมงกะพรุนปลาดอลลี่ค่ะ
แมงกะพรุนปลาดอลลี่
ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกเมนูทานเล่นของเด็กนะคะ
ปลาเมนูของเด็กโอเคนะครับก็ครบครันนะครับสมบูรณ์แบบนะครับร้าน หมูย่างเกาหลีนะครับนี่นะครับก็จะมีน้ำจิ้มจากสูตรอุดรนะครับ มีทั้งรส
ปั่นสดๆค่ะน้ำจิ้มปั่นเองค่ะ
มีทั้งแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดเนาะอ๋อโอเคเยี่ยมมากนะครับ
ค่ะ
รสชาติการันตีนะครับอร่อยมากๆครับสูตรจากจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ร้านแห่งนี้นะครับ ลูกค้าล้นหลามทุกวันนะครับช่วงนี้ฝนตกก็เลยจะเงียบๆนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับกับบรรยากาศร้านนะครับมีเพลงฟังนะครับมีเพลงฟังนี่คุณลูกค้าก็รับประทานกันอย่างอร่อยนะครับ พนักงานร่มไม้ชายคลองก็นะครับน้องป๊อปปี้สมใจแล้วก็คุณปู่คุณย่า มารับประทานชาบูนะครับแล้วก็เนื้อย่างเกาหลีนะครับ ที่ร้านของน้องนะครับ หมูย่างเกาหลีนะครับชาบูนะครับ สนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์082นะครับ แล้วก็9ไม่ใช่ดิ082333นะครับ1617นะครับ1617นะครับเบอร์ติดต่อได้นะครับ เจ้าของร้านใจดีนะครับเจ้าของร้านใจดี นี่ครับ เบอร์โทรเลข3เลข9นะ3ตัว
ไหน
เลข3เลข9
082 ตอง 3
อ๋อตอง3โอเคมองเหมือนเลข9โอเคนะครับ นี่ครับเบอร์โทรของร้านนะครับก็จะมี082แล้วก็ตอง 3 1617นะครับนี่
ย่าอร่อยไหมครับอร่อยอร่อย เคี้ยวได้ไหมเคี้ยวได้ไหม
เจ้าของร้านใจดีนะครับนี่เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งช่างเอนะครับ
จิ้มอีสานบ้าน จิ้มบ้าน
ช่างเอนะครับเป็นเจ้าของร้านใจดีครับอัธยาศัยดีบริการดีประทับใจราคาก็ไม่แพงนะครับกิโลละ219นะครับกิโลละ219อิ่มหนำสำราญฟรีผักนะครับ ฟรีผักสด ทุกอย่างนะครับ
82
บริการดีประทับใจนะครับที่ร้าน หมูย่างเกาหลีนะครับหมูย่างเกาหลีนะครับบรรยากาศติดถนนนะครับนี่ครับ โอเค ขอเชิญนะครับอยู่ที่พิกัดบ้านดงกระทิงนะครับ บ้านดงกระทิงนะครับ บ้าน น้องหนึ่งบ้านดงกระทิงตำบลอะไรนะขึ้นตำบลอะไรนะ
ประชาสุขสันต์ค่ะอำเภอลานกระ
ขอที่อยู่อีกครั้งหนึ่งที่อยู่ที่นี่คือ
สามแยกดงกระทิงค่ะตำบลประชาสุขสันต์อำเภอลานกระบือค่ะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เบอร์โทร
082ค่ะ3331617
ร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นค่ะถึง4 ทุ่มค่ะ
ถึง4 ทุ่มมีวันหยุดไหม
อยู่ทุกวันอังคารค่ะ
หยุดทุกวันอังคารนะครับชัดเจนนะครับท่านที่อยากจะมารับประทานก็ชัดเจนนะครับเบอร์โทรเบอร์อีกเบอร์ครั้งหนึ่ง082
082-333-1617ค่ะสามารถตักกลับบ้านได้นะคะ
โอเคชัดเจน สั่งกลับบ้านได้มีชุดเล็ก
มีชุดเล็ก 200
ชุดเล็กเท่าไหร่นะครับ
ชุดเล็ก200ค่ะชุดใหญ่300ค่ะ
ชุดเล็ก200ชุดใหญ่300บริการส่งไหมหรือว่า
ละแวกใกล้เคียงส่งค่ะ
ละแวกใกล้เคียงส่งอยู่โอเค
ฟ้ามาตักทานกลับบ้านได้
นะครับ ตักทานกลับบ้านได้นะครับนี่ครับดูครับบรรยากาศ
ไม่ขึ้น
นี่กันสดๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับดูกันสดๆนะ
สแกนก็ได้
ครับ ป๊อปปี้เอาน้ำมาเสิร์ฟให้คุณย่าหน่อยเลย
น้ำไหนคะ
น้ำอะไรเอาน้ำเปล่าอ๋อโอเคน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเหรอ เอาแก้วมาให้ยาย
ขอแก้วเปล่า2 ใบ
เอานะ แก้วยังไม่ได้เอามาเหรอ
ยังไม่ได้ป๊อปปี้เสิร์ฟเลยลูกโอเคนี่ครับ นี่ให้ชมนะครับบรรยากาศของร้าน นี่ครับ วันนี้มาอุดหนุนร้านน้องนะครับหมูย่างเกาหลีชาบูนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรอุดรนะครับ ขอเชิญนะครับสั่งกลับบ้านได้นะครับ บริการบริเวณใกล้เคียงนะครับมี Delivery ส่งถึงที่นะครับโทรมาล่วงหน้านะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับนี่ครับชาบู เนื้อย่างเกาหลีนะครับ น้องหนึ่งครับบริการดีครับ บริการดี สนใจติดต่อดู YouTube ได้เลยนะครับที่ YouTube ครับ เดี๋ยว search คำว่าหมูย่างเกาหลีชาบูน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรอุดรก็จะขึ้นนะครับใน Google นะครับ
หรือยัง ยาย ไหนอะพี่อะ เนี่ย
นี่ครับ โอเคนะครับ
สายพารา
โอเคนะครับก็พอสมควรนะครับเราได้ อัปเดตรีวิวร้านให้นะครับแล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆจะ
ไม่มุกไม่
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สายพารา